ผู้ไม่รู้ปฏิจจสมุปบาทยังมีหน้าที่ต้องบำเพ็ญโยคะดูก่อนพิกูทั้งหลายบุคคลเมื่อไม่รู้ไม่เห็นซึ่งชรามรณะซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งชรามรณะซึ่งความดับไม่เหลือแห่งชรามรณะซึ่งข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งชรามรณะตามที่เป็นจริงเขาพึงบำเพ็ญโยคะเพื่อให้รู้ในชรามรณะ ในเหตุให้เกิดขึ้นแห่งชารามรณะในความดับไม่เหลือแห่งชรามรณะในข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหล wow ือแห่งชรามรณะตามที่เป็นจริงดังนี้ดูก่อนพิขุทั้งหลายบุคคลเมื่อไม่รู้ไม่เห็นซึ่งชาติซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งชาติซึ่งความดับไม่เหลือแห่งชาติซึ่งข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งชาติตามที่เป็นจริงเขาพึงบำเพ็ญโยคะเพื่อให้รู้ในชาติในเหตุให้เกิดขึ้นแห่งชาติในความดับไม่เหลือแห่งชาติในข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งชาติตามที่เป็นจริงดังนี้ดูก่อนพิกุทั้งหลายบุคคลเมื่อไม่รู้ไม่เห็นซึ่งพบซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งพบ ซึ่งความดับไม่เหลือแห่งพบซึ่งข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งพบตามที่เป็นจริงเขาพึงบำเพ็ญโยคะเพื่อให้รู้ในพบในเหตุให้เกิดขึ้นแห่งพบในความดับไม่เหลือแห่งพบในข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งพบตามที่เป็นจริงดังนี้ดูก่อนพิกุทั้งหลาย บุคคลเมื่อไม่รู้ไม่เห็นซึ่งอุปาทานซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งอุปาทานซึ่งความดับไม่เหลือแห่งอุปาทานซึ่งข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งอุปาทานตามที่เป็นจริงเขาพึงบำเพ็ญโยคะเพื่อให้รู้ในอุปาทานในเหตุให้เกิดขึ้นแห่งอุปาทานในความดับไม่เหลือแห่งอุปาทานในข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งอุปาทานตามที่เป็นจริงดังนี้ดูก่อนพิขูทั้งหลายบุคคลเมื่อไม่รู้ไม่เห็นซึ่งตันหาซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งตันหาซึ่งความดับไม่เหลือแห่งตันหาซึ่งข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งตันหาตามที่เป็นจริงเขาพึงบําเพญโยคะเพื่อให้รู้ในตันหา ในเหตุให้เกิดขึ้นแห่งตันหาในความดับไม่เหลือแห่งตันหาในข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งตันหาตามที่เป็นจริงดังนี้ดูก่อนพิขุทั้งหลายบุคคลเมื่อไม่รู้ไม่เห็นซึ่งเวทนาซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งเวทนาซึ่งความดับไม่เหลือแห่งเวทนาซึ่งข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งเวทนาตามที่เป็นจริงเขาพึงบำเพ็ญโยคะเพื่อให้รู้ในเวทนาในเหตุให้เกิดขึ้นแห่งเวทนาในความดับไม่เหลือแห่งเวทนาในข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งเวทนาตามที่เป็นจริงดังนี้ดูก่อนพิกูทั้งหลายบุคคลเมื่อไม่รู้ไม่เห็นซึ่งผัสสะ ซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งผัสษะซึ่งความดับไม่เหลือแห่งผัสษะซึ่งข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งผัสษะตามที่เป็นจริงเขาพึงบำเพ็ญโยคะเพื่อให้รู้ในผัสษะในเหตุให้เกิดขึ้นแห่งผัสษะในความดับไม่เหลือแห่งผัสษะในข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งผัสษะตามที่เป็นจริงดังนี้ ดูก่อนพิกุทั้งหลายบุคคลเมื่อไม่รู้ไม่เห็นซึ่งสลายตนะซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งสลายตนะซึ่งความดับไม่เหลือแห่งสลายยตนะซึ่งข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งสลายตนะตามที่เป็นจริงเขาพึงบำเพ็ญโยคะเพื่อให้รู้ในสลายตนะในเหตุให้เกิดขึ้นแห่งสลายตนะ ในความดับไม่เหลือแห่งสลายตนะในข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งสลายตนะตามที่เป็นจริงดังนี้ดูก่อนพิกุทั้งหลายบุคคลเมื่อไม่รู้ไม่เห็นซึ่งนามรูปซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งนามรูปซึ่งความดับไม่เหลือแห่งนามรูปซึ่งข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งนามรูปตามที่เป็นจริงเขาพึงบำเพ็ญโยคะเพื่อให้รู้ในนามรูปในเหตุให้เกิดขึ้นแห่งนามรูปในความดับไม่เหลือแห่งนามรูปในข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งนามรูปตามที่เป็นจริงดังนี้ดูก่อนพิกูทั้งหลายบุคคลเมื่อไม่รู้ไม่เห็นซึ่งวิญญาณ ซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งวิญญาณซึ่งความดับไม่เหลือแห่งวิญญาณซึ่งข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้ลุถึงความดับไม่เหลือแห่งวิญญาณตามที่เป็นจริงเขาพึงบำเพ็ญโยคะเพื่อให้รู้ในวิญญาณในเหตุให้เกิดขึ้นแห่งวิญญาณในความดับไม่เหลือแห่งวิญญาณในข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้ลุถึงความดับไม่เหลือแห่งวิญญาณตามที่เป็นจริงดังนี้ ดูก่อนพิกุทั้งหลายบุคคลเมื่อไม่รู้ไม่เห็นซึ่งสังขารทั้งหลายซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งสังขารซึ่งความดับไม่เหลือแห่งสังขารซึ่งข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งสังขารตามที่เป็นจริงเขาพึงบำเพ็ญโยคะเพื่อให้รู้ในสังขารทั้งหลายในเหตุให้เกิดขึ้นแห่งสังขารในความดับไม่เหลือแห่งสังขารในข้อปฏิบัติ เครื่องทำสัตว์ให้ลุถึงความดับไม่เหลือแห่งสังขารตามที่เป็นจริงดังนี้